กลับมาแล้วสำหรับงานแตรวงของเรานะครับ หลังจากที่หยุดไปหลายสัปดาห์นะครับ เดือนที่แล้วเรามีหนึ่งงาน เดือนนี้เรามีหนึ่งงาน แสดงว่าปีหนึ่งเราไม่เคยขาดงานเลย เราก็ไปโม้กับคนอื่นได้ว่าหุ้ยปีหนึ่งเรามีงานตลอดเลยอะไรเงี้ยอ่ะมาสำรวจสมาชิกกันนะครับ ว่าวันนี้ใครมาบ้างนะครับ เสี่ยก้าวมาครับผมเสี่ยก้าวเสี่ยปาล์มน้องวิน น้องวิน เสี่ยโอมาครับผม เจมอสเฮียจิ๋วน้องไหล น้องสึมกระต้องน้องหนูดี บักพัดนะมีคนบอกคิดถึงบักพัดเหลือเกิน เป็นไงบ้างไปอยู่โรงเรียนนู้น ช่างเบียร์ช่างเบียร์เออแก้มบุ๋มมาครับผมผักหวานยังไงเพื่อนรักคุณ ได้ข่าวว่ากำลังเข้าคอร์สลดน้ำหนักแล้วครับอ่ะมีมีแผนว่าไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเปิดวงกันนะครับบรรเลงสร้างบรรยากาศซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้จุดแห่ขันหมากเงียบมากครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
กลับมาแล้วสำหรับงานแตรวงของเรานะครับ หลังจากที่หยุดไปหลายสัปดาห์นะครับเฮ้ยก็จริงๆเป็นมาตรฐานนะกูว่าเดือนที่แล้วเรามีหนึ่งงาน เดือนนี้เรามีหนึ่งงาน แสดงว่าปีหนึ่งเราไม่เคยขาดงานเลย เราก็ไปโม้กับคนอื่นได้ว่าหุ้ยปีหนึ่งเรามีทุกเรามีงานตลอดเลยอะไรเงี้ยอ่า
เรามีทุกเดือนเลย
วันนี้งานใกล้เหมือนเดิมนะครับนะช่วงนี้ก็ได้งานในอำเภอ ก็ยินดีนะครับคุณหมูยินดีมากๆที่ได้งานในอำเภอ ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าภาพนะครับนะในพื้นที่ของเรานะเพราะว่าเราก็อยากให้บริการคนในท้องถิ่นเราด้วยนะครับนะบางทีเราก็รับแต่งานไกลๆเราก็รู้สึกว่าเออคนใกล้ๆเขาจะรู้จักเราเปล่าวะอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆเขารู้จักนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มาติดต่อแล้วไม่ได้งานเลยนะครับนะเพราะว่างานเราจะเต็มคิวนะเต็มตารางตลอดนะครับนะแล้วก็คนใกล้ๆเขาก็ชะล่าใจว่าเออติดต่อตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยเพราะอยู่ใกล้ๆนะที่ไหนได้งานคิวงานมันไปไวนะครับไปปึ๊ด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 เลย บางทีก็โชคไม่ได้ตรงกันนะครับนะก็อาจจะไม่ได้ใช้บริการเนาะนะงานนี้ก็ยินดีนะครับ เดือนที่แล้วก็เหมือนกันรู้สึกยินดีที่ได้นะรับใช้พี่น้องในชุมชนบ้านห้วยปราบนะครับ อาจจะรับราคาถูกหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับนะก็ยินดีรับแหละนะครับนะเพราะว่าอย่างน้อยก็ถือว่าได้รับเกียรติจากนะท่านเจ้าภาพนะที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ ที่นี่ ซี เค Stadium นะครับเป็นพื้นที่ของห้าง ซี เค อยู่ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเรานี่เองนะครับนะ ซี เค ก็เป็นห้างเก่าแก่ในพื้นที่นะครับนะตรงนี้เป็นโดมเขานะครับ โดมเขาที่จัดคอนเสิร์ตบ่อยๆนะครับ คอนเสิร์ตที่แบบคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะดูกว้างขวางมาก <laughs> คือตั้งเวทีหมอลำได้แบบสบายๆนะครับ จะมีโดมเหมือนกันสองอัน โดมที่อยู่ข้างบนก็เป็นสนามบอล ส่วนโดมที่อยู่ข้างล่างเขาไว้จัดกิจกรรมนะครับ นี่จัดคอนเสิร์ตได้สบายๆเลยนะเขาจะมาจัดคอนเสิร์ตที่ลาน ซี เค บ่อยนะครับ แต่ว่าคุณหมูไม่แน่ใจว่าทำไมเขาจัดชอบจัดที่ลานจอดรถหรือมันอยู่ใกล้ก็ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าในในลานนี้ก็เคยมาจัดนะครับนะโอ้โหอันนี้ตั้งเวทีหมอลำได้แบบเต็มที่เลย ดูเทียบกับรถเรา รถเรามันคันกระต้อยไปเลย จริงๆรถเราคันเล็กอยู่แล้วนะ <laughs> อ่าโอเค มาสำรวจสมาชิกกันนะครับ ว่าจะมีใครมาบ้างในวันนี้นะครับไอหาใจแม่งตกอยู่ที่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้ก้าวถามว่าได้เอาขาสะพายมาไหม <laughs> ครูนึกภาพเลยว่าครูจะให้มันแขวนกองยังไงตีดีวะคีย์บอร์ดยังพออุ้มได้บ้างอ่ามาสำรวจสมาชิกกันนะครับว่าวันนี้ใครมาบ้างนะครับอ่าเสียเก้ามาครับผมเสียเก้า เออเสียปาม น้องวินน้องวินเออแล้วก็เสียโอมาครับผม แล้วฝั่งนู้นครับเออเจมอส เฮียจิ๋ว น้องไหล น้องสึมอะไรนะตกตรงไหน
เฮ้ยไม่ใช่
โง่แท้ เออแล้วก็กระต้องครับผมกระต้องน้องหนูดีแล้วก็บักพัดนะมีคนบอกคิดถึงบักพัดเหลือเกินไม่เห็นหน้าพี่แอมเห็นหน้าบักพัดก็ยังดี <laughs> เป็นไงมั่งไปอยู่โรงเรียนนู้น
ก็ดีอยู่
มีเพื่อนยัง
มีแล้ว
มีแล้วโอเคเป็นไงการเรียนน่าจะรอดน่าจะจบม หกไหม
จบครับ
<laughs> ไอเบียร์โอ้ช่างเบียร์ช่างเบียร์เออมีคนบอกครูหมูพูดไม่เพราะพูดกับเด็กๆเพราะๆหน่อยเป็นไงมั่งลูก ไม่ได้ไหมคันปาก เนาะแก้มเนาะเออแก้มบุ๋มมาครับผมนะฝั่งนี้ก็อ่าผักหวานยังไงเพื่อนรักคุณ
ไม่มา
ไม่มาบิด มันบิด เอออย่าไปคาดหวังอะไรกับคนแบบนี้ใช่ไหมแก้ม มีอะไรฝากถึงน้องรักคุณไหม
รักเสมอ
<laughs> เขาเขาไม่กล้าแทงกันหรอกเพราะว่าไปโรงเรียนเขาก็เป็นเพื่อนกันเอออยู่โรงเรียนเดียวกันอ้าวเหรอ รักเสมอ อ่ามีใครอีกยังไม่ได้แนะนำตัวเอาเฮียเอาเฮียจิ๋วอยู่ อ่าข้างบนครับน้องดบต น้องดาบูติกครับ นะแล้วก็เจเจ แล้วก็เสียปาล์มครับอยู่ข้างใน วันนี้เหมือนจะมาครบนะครับ เมื่อกี้เขาอะไรนะฮะอ๋อ เขาเล่ามาให้กินอ่าพวกเราไปกินเหล้ากันก่อนเออไม่ใช่กินข้าวกันก่อน ไปเก็บของแล้วก็กินข้าวเลยลูกเขาจะตั้งขบวนเจ็ดโมงครึ่งนะบริหารให้ทันฮะ มันพูดว่าอะไร
แห่ขบวนเดินหรือขับ
นี่แห่คือแห่ไปตรงที่เองไปเอาข้าวเมื่อกี้เนี่ยแค่นั้น <laughs> ก็เลยซ้อมมาน้อยไง <laughs> ซ้อมมาสามเพลง
น่ารักดี
เอาไปกินข้าวไปไปไปโอเคตอนนี้เจ้าภาพเอาข้าวมาให้แล้วนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเจ้าภาพเตรียมพร้อมดีมากๆแล้วก็การติดต่อประสานงานค่อนข้างโอเคเลยงานนี้นะครับไม่ได้มีอะไรให้ อ่าไม่สบายใจนะครับนะบางทีเราติดต่อเจ้าภาพไม่ได้เราก็หนักใจนะแต่ว่างานนี้ติดต่อง่ายมากนะครับเจ้าภาพแชทเร็วรับสายเร็วนะครับตอบแชทเร็วกว่าพวกเราอีกบางทีตอบแชทมาสามวันพวกเรายังไม่อ่านเลย อ่ะลุยเลยลูกหยิบได้เลยมีหลายกล่อง ขยะนะขยะอย่าทิ้งมั่วซั่วนะ ตอนนี้ให้เด็กๆกินข้าวกันก่อนนะครับรู้สึกว่าข้าวข้าวจะเผ็ดมากแต่ว่าผักหวานนี่ไม่ประนามมือใช่ไหมหวาน <laughs> ไม่ไม่ค่อยหมายถึงไม่ค่อยเท่าไหร่อืมแต่คนอื่นนี่ครูว่าตายมีตายไส้แตกแน่ ดูน้องๆเนี่ย โอ้โหปาล์มเขาบอกว่าเผ็ดเด็กๆกินไม่ค่อยได้ ปาล์มก็ไว้หน้าครูบ้าง เบียร์กินไม่ได้เหรอทำไมยังไม่ยุบเลย
กำลังดีครับกำลังกินอยู่
ครับ อ๋อเพิ่งจะเริ่ม เออแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมามัวทำอะไรอยู่
โม
โมอยู่นั่นไง
ไม่ครับร้อน
เบิร์ดกระโหลกมันเลยบอกว่ามันพูดมากอะเบิร์ดกระโหลกมัน อ๋อดีมอ๋อดีมไม่ได้ดีมรุ่นน้องต้องไอ้นี่ไอ้นี่เออโอ้โอ้อันนี้ก็น้องอีก
มามามาเอาผม
แม่ เออเออ <laughs> ได้ข่าวว่ากำลังเข้าคอร์สลดน้ำหนักเหรอครับอ่ะมีมีแผนว่าไงบ้างอ่ะแผนบอกแผนให้ให้ฟัง
ล่มแล้วค่ะ
<laughs> ไม่แผนที่เราคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะเอาเอาแบบจริงจังเลยอะเออเอายังไงดี
หนูจะกินข้าวทุกมื้อ
แน่ โอ้โหเนี่ยเปลี่ยนแผนก็ไม่บอกกันอะตอนนั้นเราวางแผนกันไว้คือมันบอกครูว่าถ้าเกิดว่าไปที่งานแล้วหนูเห็นหนูกินข้าวเบิร์ดกระโหลกหนูได้เลยนะคะ เออ
ไม่เหมือนกัน เปลี่ยนแผนแล้ว
แย่งจานจากหนูแล้วก็เฟี้ยงทิ้งได้เลยนะอะไรเงี้ยมันบอก น่าเกลียดเนี่ยมาเปลี่ยนแผนหน้างานแต่ก็
ลดน้ำหนักหรือลดหุ่น
<laughs>
ลด ลดน้ำหนัก
ระวังนะเว้ยลดมากๆความสูงจะลดด้วยนะเว้ย
หนูว่ามันอยู่ที่อายุนะ
ใช่เหรอ
อายุเยอะๆมันจะหดปะใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้เท่าไหร่นะ
น่าจะร้อยห้าเก้าอ่ะ
ร้อยห้าไม่น้ำหนักอะ
อืม
<laughs> อู้สูงร้อยห้าเก้าเองเหรอ
มันเตี้ยอะครูแต่มันไม่รู้อะ
เหรอ
สมส่วนแล้ว
อืม
อยากสูงกว่านี้อะ
อยากสูงกว่านี้อยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยัน
อยากเก่ง
อยากได้ตังก็มาซ้อมให้ทัน ไม่ใช่อ้างนู่นอ้างนี่
เอาไม่ได้อ้างพูดจริงๆนะเนี่ย
โอ้
หนูไปถ่ายบัตรประชาชนมา ตาดูนั่นแหละ
โทษตาอีก ตัวเองต้องรีบบอกอำเภอคะนายอำเภอคะหนูมีซ้อมไปถ่ายบัตรประชาชนที่อำเภอไหน
อำเภอยิ้ม
อำเภอยิ้มมันก็ติดอย่างนี้ทุกที่แหละแต่มันไม่ยิ้มให้เราอุ้ยไม่ใช่แต่เขาไม่เคยยิ้มให้เราเลย อำเภอยิ้มอำเภอไหน ใช่อ๋อยิ้มไหมเขายิ้มไหม
แล้วมันเขียนว่ามันอำเภอยิ้ม
นั่นแหละเขาติดอย่างนี้ทุกที่อำเภอยิ้มเพราะว่าเป็นสโลแกนคนก็จะได้ชอบคนก็จะได้คิดว่าทำดีแต่ไปที่อำเภอทีไรก็
บึ้งอ่ะ
เออเขา
เฮ้ยคุณน่ากลัวมากเลย วีนมาก
อืม
มันมีที่หนึ่งที่ไปล่าสุดอ่ะ คนไม่มี
โอ้โหอำเภอเรานี่ตัวดีเลยอำเภอเรานี่
เยอะอ่ะ
เออวินตั้งแต่ล่างยันบนน่ะ
วีนฉ่ำน่ากลัว
วิน <laughs> โอ้ โอ้มึงไปไฟไหนเนี่ยเสียงท่อรถดังเนี่ย
ยอมเหรอ
เอออ่ะโอเคกินข้าวไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดวงบรรเลงเรียกแขกให้เขาซะหน่อยอ้าวอีกห้านาทีทุกคนอีกห้านาที ทำเวลาครับทำเวลาครับ ตอนนี้เครื่องพร้อมแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ลองติดเครื่องดูเลยเฟิร์รถเราไม่ได้ใช้นานแล้วไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะนะเพราะว่าระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เขาคงไม่หักหลังเรา ปาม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 ปะดำปามปาม พร้อมแล้วไป ไปอยู่ร่ม ไปเข้าร่มกันดีกว่า โอเค แก้มถอย วิน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ไปก้าวไปเบียร์ อ่าอยู่เขตนี้อยู่เขตนี้ ไปอีกไปอีกไปอีกโอ้ไป โอ้ไป โอ้ไป เดี๋ยวเปิดวงกันนะครับบรรเลง สร้างบรรยากาศซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้ จุดแห่ขันหมากเงียบมาก แก้มถอย
ตอนนี้เรากำลังรอเขาคุยกันอยู่ เขาทำอะไรกันไม่รู้อะ รอนานมาก ไอ้นี่ก็จะขึ้นไปทาครีมกันแดดรอแล้วเนี่ย กลัวดำ เขารักความสวยไง
อ๋อทาครีมกันแดดแล้วมันเกี่ยวกับ
ครับครับโอ้โอ้โอ้ขอโทษครับ ขอโทษครับ ฝั่งนู้นติดเกม ฝั่งนี้ เขามองอะไรอ่ะ ครูกำลังตอบแชทในไลฟ์สดอยู่ ไปแล้วไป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 ลุกลุกลุก ไปไซมาละเอื้อย ไม่ตอบ
ฮะอ๋อพี่ขอโทษ
ไปไหนมา
ไปหาดามาไปนั่งเล่นกับดามา
อ๋อ นี่เขาออกมาแล้ว ไปไป
โอเค ตอนนี้ได้เวลาแห่แล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามช่วงแห่ได้ในคลิปถัดไปนะครับ นี่ ไอ้วินเดี๋ยวติดตามได้ในการแห่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับทีมงานแตรวงประถมอินดี้